ยังอยู่ในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะซึ่งในส่วนของการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากให้มีความเข้มแข็งแนวทางหนึ่งค่ะก็คือการเข้าไปให้ความช่วยเหลือสนับสนุนวิสาหกิจชุมชนให้สามารถประกอบธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะซึ่งทางกระทรวงพาณิชย์เองก็เตรียมเข้าไปดำเนินการโดยจะทำในเป็นโครงการหมู่บ้านทำมาค้าขายค่ะ นางอภิรดีตันตราภรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะเปิดเผยว่าโครงการหมู่บ้านทำมาค้าขายจะเป็นการส่งเสริมและพัฒนาให้วิสาหกิจชุมชนสามารถทำการค้าขายได้ด้วยตนเองและก็เป็นผู้ประกอบการที่มีศักยภาพโดยกรมการค้าภายในค่ะจะเข้าไปสำรวจข้อมูลทั้งด้านการผลิตสินค้าการจำหน่ายแล้วก็จะผลักดันให้มีการรวมกลุ่มจัดที่ค้าขายให้เป็นรูปแบบเดียวกันหรือปรับมาตรฐานร้านค้าให้ใกล้เคียงกันจากนั้นค่ะจะร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่งเจ้าหน้าที่นะคะเข้าไปช่วยฝึกอบรมในการทำธุรกิจทั้งการทำบัญชีการเงินการตลาดการบริหารจัดการรวมไปถึงการเชื่อมโยงตลาดแล้วก็การใช้ช่องทางการค้าออนไลน์ด้วยโดยมีเป้าหมายค่ะเปิดหมู่บ้านทำมาค้าขายในปีนี้จำนวน10แห่งแล้วก็จะผลักดันให้มีในทุกจังหวัดต่อไปด้วยนะคะทั้งนี้ค่ะเชื่อมั่นว่าโครงการดังกล่าวนั้นจะช่วยให้เศรษฐกิจในระดับฐานรากนั้นมีความเข้มแข็งมากขึ้นค่ะ